เอาจะถอยหมดก่อน เนี่ยแอนเอาของพวกนี้พอแล้ว เอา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 เขาก่อนเอาก่อนเอาจับเอาจับเนี่ยกูอ่ะ ให้ให้ให้สองคนนี้อุ้มไปเดี๋ยวกูไปนั่ง
คนอุ้ม เอาเลยค่ะ
เนี่ยนี่ไงเดี๋ยวกูขึ้นไปไง ไม่ถือหรอก
มา
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ไม่
ไว้ข้างหลังเขายังว่างนะใส่หลังเขาดิ
ตำรวจงตำรวจง
เออไม่เป็นไรหรอกเลย
ไม่มีล่าเหรอครับเนี่ย
เราไม่เห็นเป็นอะไรเป็นหรือไง
เดี๋ยวนะมันจะติดใช่ไหม
ไม่เรียนออกไปนอกรถ
เดี๋ยวนะมันจะปิดไงวะเดี๋ยว
ได้ได้ผมได้
นี่อยู่ไงไอ้นี่ดังตรงที่ เราเนี่ยเอาไงเดี๋ยวเลย
เอาอีกตอนนี้ไปได้ไหม
ไม่ไม่นี่ นะอ่ะ งั้นปิดไหมเดี๋ยว
อ่ะเนี่ย
เฮ้ยจะรถเหรอวะ
อยู่นี่นี่เมื่อกี้กลัวมันล็อกไง
เออเนี่ยได้แล้ว
เทียบกับแป๊บเอาเอาเอา โอ้ยเกือบเกือบไอแพดเกือบเกือบ
ตอนขึ้นรอบได้อย่างเงี้ย
โอเคครับขอโทษครับ
ไม่ต้องทำรถ
ไม่แน่นอน
ไม่เลยไม่เลย
ข้างหลังมีรถหรอวะมองไม่เห็นเลย
ไอ้แม็กโง่ไปดู
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแน่นถอยยาวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอยาว มึงต้องชะโงกไปดูไอ้แม็กดูอย่างนั้นไอ้เหี้ย ลองดูท่ามัน
โอ้ยได้สามเมตร
ทำไมมึงไม่หันซ้ายวะ
มันหันไม่ถึง ได้สามเมตร
ไม่เห็นเลยมุมมันอับ
นี่กำลังจะข้ามเข้าสู่ประเทศแล้วนะ จะเป็นไทยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับพี่เอก
สุดยอดสุดยอด
ดูข้างหลังไงข้างหลังข้างหลัง
นี่หนีเข้าเมืองนั้นเปล่าครับเนี่ย
ข้างหลังจะตายหาอยู่แล้วเนี่ยดูนี่เนี่ยดูของเลยโอ้โห ตายตายตาย
อันนี้รถรุ่นใหม่นะสู่คอมพิวเตอร์